สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาคุยถึงสถานการณ์ของทุเรียน ของไทยเราบ้างนะครับ ก็ ฤดูกาลที่ผ่านมานะครับ มีหลาย ๆ อย่างนะครับ เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเป็นรูปธรรมมากขึ้นนะครับ ผู้ปลูกทุเรียนนะครับ กลุ่มประเทศที่ปลูกทุเรียนเพื่อการส่งออกนะครับ คู่แข่งไทยเราก็ตอนนี้ก็เป็นที่ทราบกันทั่วประเทศนะครับ มีเวียดนามนะครับ เป็นคู่แข่งหลักเลยนะครับ เวียดนามแล้วก็มาเลเซีย มาเลเซียนี้ ก็ น่าจะอยู่ ลำดับที่3นะครับ น่าจะอยู่ลำดับที่3มาแรงก็เวียดนามนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ทิศทางการผลิตนะครับ ทางใต้เนี่ยทางใต้นะครับ ก็ ผมได้เข้าไปตาม กลุ่มต่างๆนะครับ ศึกษา ข้อมูลเกี่ยวกับทุเรียนเวียดนามนะครับ ก็เดี๋ยวนำไปวางแผนผลิตฤดูกาลหน้านะครับ ฤดูกาลหน้า ก็อย่างที่ทราบนะครับ ตอนนี้ก็ เรามีคู่แข่งเพิ่มขึ้น และก็ต้องวางแผนการทำทุเรียนออกนะครับ ทางใต้ก็เลี่ยงไม่พ้นนะครับ ก็เป็น ผมว่ามันจะเป็น ข่าวไม่ค่อยจะสู้ดีมากนักนะครับ อันนี้ความคิดส่วนตัวผมนะ ไม่รู้ คนอื่นคิดยังไง เพราะว่าทุเรียนภาคใต้นะครับ จะออกชนกับ ทุเรียนเวียดนามนะครับ เวียดนามนี่จะออกประมาณเดือน 8 เดือน 9 เดือน 10นะครับ ออกเยอะที่สุดก็เดือนกันยาตุลานะครับ กันยาตุลา ออกเยอะที่สุดนะครับ ปริมาณที่ออกเยอะที่สุด เดือนกันยากับตุลาก็ชนกับทุเรียนทางภาคใต้และก็ภาคอีสานนะครับ อันนี้เท่าที่ข้อมูล กลุ่มทุเรียนไทยเขาสำรวจมานะครับ ก็เป็นปัญหาเนาะเป็นปัญหาก็ เนื่องด้วยผู้ผลิตนะครับ เป็นไปตามกลไกการตลาดอุปสงค์อุปทานนะครับ ความต้องการซื้อความต้องการขาย ถ้าของเยอะมันก็ถูกใช่ไหมครับ ก็สรุปได้ว่านะครับ เราก็มามอง กลับมามอง ตัวเรานะครับ ส่วนเราเนี่ยเราจะผลิต ออกมาช่วงเดือนไหนนะครับ ตรงกับแต่แน่นอนเราต้องยึดมั่นยึด กติกาที่ว่าเราต้องออกทำออกในฤดูที่ต่อจาก ภาคตะวันออกนะครับไม่สามารถไปแข่งกับภาคตะวันออกได้ เพราะว่าให้มันกระจายไปนะครับ เหตุผลหลักก็คือลงคนรับซื้อเขาจะไป รับซื้อที่ภาคตะวันออกนะครับ แล้วก็พ่อค้าเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีที่ภาคใต้ ก็จะเป็นปัญหาเรื่องราคานะครับ อันนี้ แต่ อันนี้ก็ในมุมมองผมนะครับ ในมุมมองส่วนตัวผม ตอนนี้ผมคิดว่าทุเรียน มันอากาศมันแปรปรวนเนาะบางทีภาคตะวันออกเนี่ยก็ ก็มีบางส่วนสัก 10% เนาะมันจะชนกับภาคใต้ ตอนบนนะครับใต้ตอนบนเนี่ยมันคาบเกี่ยวเนาะ บางทีก็ เกิดการน้ำท่วมบ้างนะครับในช่วงทำใบชุดที่2เอาดอกพวกนี้นะครับน้ำท่วมต่างๆก็ ทำให้ผลผลิต นะครับไม่ได้นะครับไม่ได้ก็ต้องชะลอ ผลผลิตไปอีกเดือนหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับก็มันก็คาบเกี่ยวชนกันนะครับอันนี้ก็เป็น ส่วนหนึ่งนะครับประมาณ 10% น่าจะได้นะครับ 10% น่าจะได้ที่ชนกับใต้ตอนบนเนาะแต่ว่า เรา กลับมามองเราเลยนะครับเราจะผลิต ตรงเดือนไหนนะครับตรงเดือนไหน ทางใต้ตอนนี้เราก็มีทวายนะครับทวายของนครศรีที่ทำเยอะที่สุดนะครับมีท่าศาลานะครับ แล้วก็ฝั่งนครเนี่ยมีหลายอำเภออยู่นะครับที่เป็นทวายเนาะอันนี้เขาก็เลี่ยงนะครับแต่ว่าทวายของปีนี้ ที่ผ่านมานะครับมีพี่ๆเขาส่งข้อมูลมาว่าราคาไม่ดีเลยนะครับราคาไม่ดีเลย ผมคิดว่าเหตุผลหลักมันชนกับทุเรียนเวียดนามนะครับชนกับทุเรียนเวียดนามเหตุผลที่ราคาไม่ดีเนาะ ชุดแรกนะครับเขาบอกว่าราคาไม่ดีแต่ผมก็ไม่ทราบว่าราคาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ชุดที่2ก็ น่าจะได้ราคาเนาะชุดที่2มันอยู่ระยะกระป๋องนมพวกนี้ครับ ส่วนการผลิต ทุเรียน ในฤดูเนาะในฤดูกาลนะครับ ก็ยึดหลักสวนเรานะครับก็ออกเดือนไหนนะครับเราก็ให้ผมเนี่ยจะออก ก่อนสัก1เดือนหรือสัก20วันออกก่อนในฤดูกาลปกติอันนี้ความคิดของผมเนาะที่นี่เนาะสมมติเขาออกกัน กุมภาหรือมีนาหรือสิ้นเดือนกุมภานะครับหรือต้นมีนาเนี่ย แต่ผมต้องการให้ออก สักประมาณกุมภาต้นกุมภาพวกนี้นะครับ ออกก่อนล่วงหน้า1เดือนหรือ25วันพวกนี้ครับหรือเดือนนึงเนาะ อันนี้น่าจะได้มีโอกาสทำได้อยู่นะครับวางแผนดีๆวางแผนมาจากการทำชุดใบเนี่ยมีโอกาสทำได้อยู่ นะครับเพื่อเลี่ยงราคานะครับเพื่อเลี่ยงราคาและก็ให้คาบเกี่ยวกับ ใต้ตอนบนเนาะระหว่างใต้ตอนบนมีนคร มีชุมพรนะครับมีประจวบชุมพรนครศรีสุราษฎร์พวกนี้นะครับก็จะออก4-5จังหวัดออกต่อๆกันระนองด้วยนะครับ ที่เหลือก็พัทลุงสงขลาสตูลสตูลนี่ก็ อยู่ฝั่งอันดามันนะครับฝั่งอันดามันก็ราคา สตูลนี่ออกก่อนที่นี่นะครับออกก่อนที่นี่บางปีส่วนใหญ่จะออกก่อนนะครับออกก่อนแล้วก็ ผมก็ต้องการทำให้ ออกต่อเนื่องนะครับคาบเกี่ยวจาก ใต้ตอนบนนะครับใต้ตอนบนก็ให้ตัดลูกสักช่วงประมาณมิถุนาเนาะ มิถุนานะครับ ก็คือว่า พฤษภา ต้นมิถุนาหรือห้ามหรือต้นมิถุนาหรือ กลางๆมิถุนาหรือสิ้นเดือนพวกนี้นะครับมิถุนากรกฎาเนี่ยให้2เดือนเนี่ยนะให้เราผลผลิตให้เราตัดออกไปให้หมดนะครับก็คือว่า ก็ต้องย้อนกลับมา4เดือนนะครับเราตัดเดือน 6เดือน7เราตัดสักเดือนที่7นะครับเดือนที่7เดือนที่7ก็มิถุนานะครับกรกฎาพวกเนี้ยเราตัดกันแล้วก็ต้องย้อนกลับมาทำใบ ทำดอก ช่วงก่อนหน้านะครับ ก็อยู่ที่ตัวเราแล้วล่ะครับตอนนี้ อยู่ที่ตัวเราแล้ว เพราะว่าราคาไม่มีใครกำหนดได้ว่าได้เท่านี้เท่านั้นนะครับอันนี้อยู่ที่ตลาดเลย เนี่ย ท้ายที่สุดแล้วก็ย้อนกลับไปที่ต้นทุนเนาะต้นทุนการลงทุนทั้งหมด นะครับก็เอาเป็นว่าวางแผนกันแล้วกันเนาะทุกสวน ทำใบได้2ชุดอย่างต่ำขั้นต่ำ2ชุดใบนะครับ ก็ วิธีการก็เหมือนเดิมเนาะนะครับแล้วก็เราดูพื้นที่ของเราดอกออกเดือนไหนก็ อยากทำให้ออกก่อนคนอื่นสักเดือนหนึ่งหรือ20วันพวกเนี้ยก็อยู่ที่การทำชุดใบนะครับการวางแผนตั้งแต่ใบที่1ใบที่2ต่อเนื่องมานะครับ อยากได้ผลผลิตเร็วก็ต้องแต่งกิ่งเร็วนะครับ อยากได้ผลผลิตล่าช้าก็แต่งกิ่งล่าช้าชิวๆนะครับ ก็ ลองเลือกกันดูเนาะสำหรับผมแล้วก็ ต้องการทำ ออกก่อนพื้นที่ที่นี่สัก1เดือนนะครับออกก่อนสัก1เดือนหรือ20วันเนี่ยนะครับให้เราออกก่อน อันนี้ก็เพื่อเลี่ยงนะครับเพื่อเลี่ยงเหตุผลหนึ่งเนาะเพราะว่าผมเคยทำออก ช่วงมกราไปแล้วนะครับ ประมาณปีก่อนนู้นนะครับปีก่อนนู้นช่วงนั้นทำงานอยู่อีกเนาะ ก็ปีที่แล้วก็ไม่ทันเพราะทำ3ชุดใบนะครับรอบที่ผ่านมาเนี่ย3ชุดใบไม่ทันรอบนี้ก็เดี๋ยวเอา2ชุดใบนะครับอันนี้ก็คุยถึงสถานการณ์ ทุเรียนปี67เนาะ ที่เหลือก็ไปวางแผนกันนะครับ สำหรับคนที่ มือใหม่เนาะคนที่เพิ่งผูก ก็ตาม step เลยครับดูแลต้นดูแลใบให้เรียบร้อยนะครับตาม step ดูแล ชุดใบก็ง่ายๆนะครับชุดใบก็ง่ายๆดูแลรักษาแมลงนะครับดูใช้ ผลิตภัณฑ์หรือพวกปุ๋ยยาตามหน้างาน นะครับ ส่วน ใครจะเอาผลผลิตเดือนไหนก็ลองดูเนาะพื้นที่ของเราออกกันเดือนไหนนะครับให้ยึดตรงนั้นแล้วก็นำมาวางแผนกัน นะครับ ก็ ต่อไปนี้ก็เป็นการแข่งขันกับตัวเราเองเนาะแล้วก็ แข่งขันกับตัวเองแล้วไปแข่งขันกับเพื่อนบ้านด้วยนะครับ มี2อย่างแล้วนะครับ2อย่างแล้วราคาค่อยไปว่ากันที่ ต้นทุนแล้วนะครับต้นทุนแล้ว โอเคนะครับ ก็ลองดูเนาะ นะครับอันนี้ก็ผมมาให้ข้อมูลแล้วนะครับสำหรับ ปีต่อๆไปเนาะเริ่มต้น67นะครับเริ่มต้น67ก็ประมาณนี้แหละนะครับ คุยกัน พอเป็นข้อมูลนำไปวางแผนกันได้นะครับ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ ฝากไว้เท่านี้นะครับขอบคุณครับ